สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะปอจะมาทำเมนูหมูกรอบผัดพริกขิงค่ะ เป็นตัวหมูกรอบนะคะ ผัดกับพริกแกงหวานๆเค็มๆ หอมกลิ่นใบมะกรูด น่ารับประทานมากๆ ก่อนอื่นค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของหมูกรอบผัดพริกขิงนะคะ ก็จะมีหมูกรอบ ถั่วฝักยาว พริกแห้งแช่น้ำให้นิ่ม กระเทียม รากผักชี หอมแดง ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดซอย กุ้งแห้งโขลกละเอียด เกลือป่น พริกไทย น้ำตาลปี๊บ และน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ค่ะขั้นตอนการทำหมูกรอบผัดพริกขิงนะคะ อันดับแรกเราจะมาทำเครื่องแกงกันก่อนนะคะ ก็เครื่องแกงเนี่ยปกติจะใช้เป็นเครื่องแกงแดงหรือว่าพริกแกงเผ็ดนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะโขลกเองเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อพริกแกงเผ็ดมาจากตลาดนะคะ เขาจะไม่มีส่วนผสมของขิงนะคะ เราทำหมูกรอบผัดพริกขิงนะคะ ก็เลยต้องใส่ส่วนผสมของขิงเพิ่มเข้าไป หรือว่าใครจะซื้อเป็นพริกแกงเผ็ดมาแล้วมาโขลกขิงใส่เพิ่มก็ได้นะคะ ก็อันดับแรกเราก็จะใช้พริกแห้งนะคะ พริกแห้งเม็ดใหญ่แช่น้ำให้นิ่มก่อนนะคะ ก็ใส่ลงไปเลาะเอาเม็ดออกนิดนึงนะคะ จะได้ไม่เผ็ดมาก เดี๋ยวปอขอช้อนนิดนึง แล้วก็ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ทีนี้ก็โขลกให้ละเอียดก่อนนะคะ พอพริกของเราเริ่มละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกไทยเม็ดลงไปนะคะ ตามด้วยตะไคร้ค่ะ ก็ซอยไว้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้โขลกง่าย รากผักชีค่ะ แล้วก็ข่านะคะ เหมือนกันนะคะ ก็คือซอยไว้เป็นชิ้นเล็กๆ ทีนี้ก็โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ พอละเอียดดีแล้วนะคะ เราจะใส่ขิงลงไป ขิงเนี่ยก็จะให้กลิ่น แล้วก็ให้ความเผ็ดร้อนเพิ่มขึ้นนะคะ โอเค ซึ่งพริกแกงแดงปกติเนี่ยเขาจะไม่ใส่ขิง เราทำผัดพริกขิงก็ใส่ขิงเพิ่มนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ใส่ลงไป กระเทียมค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ทีนี้ก็โขลกให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเริ่มละเอียดนะคะ เราก็จะใส่กุ้งแห้งนะคะ อันนี้เป็นกุ้งแห้งที่เราไปแช่น้ำให้นิ่มนะคะ แล้วก็โขลกให้มันละเอียดนิดนึงนะคะ ก็ใส่ลงไป ทีนี้ก็โขลกให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกันได้เลยค่ะ หลังจากที่เราโขลกพริกแกงแล้วนะคะ ก็จะได้พริกแกงหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะมาผัดกัน ก็ตั้งใส่น้ำมันนะคะ ตั้งให้น้ำมันร้อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกแกงที่เราโขลกลงไป ใส่สักครึ่งหนึ่ง ผัดให้หอมเลยนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ เดี๋ยวพริกแกงจะไหม้ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆผัดจนกว่าพริกแกงจะหอมนะคะ พอเริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะ ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็น้ำปลานะคะ ถ้าเกิดใครที่ใช้เป็นหมูสามชั้นธรรมดานะคะ ไม่ได้ใช้เป็นหมูกรอบนะคะ ก็อาจจะผัดหมูลงไปในขั้นตอนนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้หมูกรอบเราสุกมาแล้ว เราก็จะใส่ทีหลังสุดนะคะ พอน้ำตาลเราละลายดีแล้วนะคะ เราจะใส่ถั่วฝักยาวลงไป อันนี้ก็หั่นเป็นแฉลบแฉลบเอาไว้นะคะ เป็นท่อนประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่หมูกรอบนะคะ ลงไปเลย ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะโรยด้วยใบมะกรูดซอยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หมูกรอบผัดพริกขิงของเรานะคะ ก็ตกแต่งด้วยใบมะกรูดซอยสักนิดนึงนะคะ เอาไว้รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ทำง่ายมากๆด้วยนะคะ สำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ food travel dot ที วี ค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ